สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube หรือ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับผม วันนี้ช่องไพทูรย์พารวยก็ <coughs> มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับผมลอตเตอรี่ก็มาแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาดูงวดก่อนนะครับผม งวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับผม ศูนย์หก ตรงๆนะครับผม ล่างเข้าตะเลขวิ่งจับคู่ให้ไม่ถูกนะครับผม ให้หนึ่งเก้า หนึ่งแปด มาเจ็ดหนึ่งเฉยนะครับ ข้ามเจ็ดหนึ่งได้ยังไง ก็มาดูงวดต่อไปแล้วเลยนะครับผม งวดต่อไปก็ วันที่สองนะครับผม พฤษภาคม สองห้าหกหกนะครับผม ออกวันอังคารนะครับผม ตัวเลขกำลังวันมีสามมีศูนย์มีห้านะครับผม วิ่งบนมีสามมีห้า จับคู่ให้สามตัวมีห้าสามเก้า ห้าสามแปด สามศูนย์เก้า สองศูนย์แปด ห้า สี่แปดนะครับผม ก็มาดูแนวทางบนสองตัวนะครับผม มีหนึ่งเก้า สามเก้า สามเจ็ด สามแปด สองแปดนะครับผม มาดูแนวทางล่างนะครับผม ล่างวิ่งมีหนึ่งมีศูนย์เหมือนเดิมนะครับผม จับคู่ให้หนึ่งแปด ศูนย์สาม หนึ่งสี่ ถ้ามาเบิ้ลก็สองสองนะครับผม ตัวรองนะครับเบิ้ลนะครับ ห้าแปดนะครับผม ถ้าใครมีอะไรข้องใจก็ ไพทูรย์พารวยนะครับผม โทรศัพท์ได้นะครับผม ทางช่องก็ชอบส่วนตัวนะครับผมหนึ่งแปด กับศูนย์สามนะครับผม วันนี้สามมาแรงนะครับผม แต่มาแต่ก็ไม่แน่นะครับผม ลูกกลมๆเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพิจารณาเอาเองเด้อ ทางช่องก็คำนวณสุดฝีมือแล้วนะครับผม งวดนี้รู้สึกว่าจะแตกเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าไม่บนก็ล่างนะครับผม ก็ใครรวยบ้างเนาะงวดก่อนก็ดีใจด้วยนะครับผม ถ้าตามทางช่องก็ศูนย์ หกตรงๆนะครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ก็ไม่มีใครอาจรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหน ทางช่องก็ย้ำเสมอนะครับผมให้ เอฟ ซี ทำการบ้านบ้างก็ดีนะครับผม ชอบตัวไหนก็เขียนใส่ ทำนายฝันดูเอาเองนะครับผม ฝันดีค่อยจัด ฝันไม่ดีก็ผ่านนะครับผม เงินทองหายากนะครับผม ก่อนจะลงทุนต้องคิดหนัก ก็ทางช่องไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหนให้สมใจทุกประการนะครับผม ก็คอยกดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับผม กด ซับสไครบ์ แจ้งเตือนด้วยเพื่อมีสูตรเด็ดสูตรดังมานำเสนอนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ กราบคำว่าขอบคุณสวัสดีครับผม